ทำทำทำ สวัสดีครับ นี่ครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์นะครับ พามาเลาะตลาดนะครับ <coughs> เรียกตลาดอะไรนะตลาดกกมะเกลือ ของศรีสะเกษอยู่ติดริมทางรถไฟหรือ ตลาดริมทางรถไฟนะครับ มีขายทั้งวันนะครับ ช่วงแต่เช้ามาสัก มาถึงช่วงเย็นนะครับ มีหลากหลายนะครับ
อืมอืมอืม อืม
หาที่จอดนะรถเยอะมาก <laughs> เสียง
จอดจอดแล้วจอดฟัง
เอาคุณมาจอด
ออกง่าย
เดินเดิน กล้วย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  นี่พวกเขาไปทั้งนี้หน่อย
อ๋อ
หาดูปงดูปลาเนาะ ผลไม้ก็มี ช่วงนี้ก็อากาศเย็นๆหน่อย เลาะตลาดตะลี ตลาดศรีสะเกษนะครับ ตลาดข้างทางรถไฟ เข้ามาในตัวตลาดแล้ว อาหารทะเล หอย กิโล160หอยแครง ตัวละ90ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก โอ้นี่กุ้ง350ปลาหมึก เนื้อวัว มีหูหมูไส้กรอก ก็ประสงค์ดูปลานะครับ ตัวละ100 ปลาทู ตัวที่ตายแล้วก็60 60 70นิน
อยากไปนั่งอยากกิน
นี่บนนอกปลา เนื้อวัวสวยๆ มีไหม
เรือมันจะมีปลาย่อนบ่เคยขาดบ่มีเลย
<laughs> เป็นจังไดล่ะ นี่จะไปนั่นไหม เด็ด
ปลาขาว
โลเจ้าบาทนะครับ ฮะ ปลาอย่างก่อเขาเอิ้น
ปลาขาว จานหลายๆ
ได้ปลามาแล้วครับเนี่ยปลาขาว เท่าไหร่นะ
50 บาท
บ่100ไปห่อน้ำ ไปมาหา
ขอบคุณนะคะ
อู้เนื้อ เลาะตลาดลืมถ่าย ตอนรอปลา อาหารทะเลมีคนเยอะมาก กุ้งกุ้ง
ซื้อปลาแดกลืมมาซื้อปลาแดกเลย
ไป ออกเดินทางจากตลาดแล้ว จะ เห็ดปลาขาวครับปลาหลดพี่น้อง หรือฝากผู้เฒ่า เดินมาที่จอดรถ เหมือนเดิม ร้านกาแฟตาสิทธิ์ เคยมากินอยู่นะ โอ้ มาแล้ว ปลาได้แล้วโอ้หาอยาก ผู้เฒ่าอยากกินปลาหน่อยๆเพิ่นว่า <laughs> โอเคครับ คลิปหน้าเจอกันคลิปนี้ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับครัวลุงต่ายบ้านทะลัก